สวัสดีเพื่อนๆชมรมคนรักหมูป่าและชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม ป่าเผือกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกป่าผสมแม่เหมยซานนะครับ มันจะออกมาเป็นป่าเหมยนะครับ นี่จะพามาดูป่าเหมย เขาเรียกป่าเหมยนะครับ เพราะว่าป่าเหมยซาน นี่ครับ ใหญ่นะครับ นี่ไซส์100กว่าโลครับ120บวกน่าจะมีนะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก สีขาวนะครับ ลักษณะหน้ายาวสีขาวหนัง หนานะครับ ตัวนี้นี่ท้อง ยังแอนเลยหลังยังแอนเลยนะครับ เพราะว่าท้องได้2 เดือนน่าจะ2 เดือนครึ่งนะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก นี่ครับแม่พันธุ์ของทางฟาร์ม FW นะครับ ที่เก็บเข้ามา ตัวนี้นำเข้ามาจากหนองบัวลำพูนะครับ หนองบัวลำพูคัดแม่พันธุ์มาเลยนะครับ สวยๆผมเก็บเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เพื่อจะ จำหน่ายให้ลูกค้า ที่สนใจนำไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับ สวยนะครับป่าเผือกนะครับใครยังไม่เจอป่าเผือก เดี๋ยววันหลังจะอัปเดตป่าร้อยให้ดูนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ถ่ายลงนะครับป่าร้อยของผมยังตัวเล็กอยู่นะครับ นี่ครับเพิ่งได้มายังไม่นานนะครับป่าร้อยเดี๋ยวผมอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับตอนนี้มาดูป่าเผือกกันก่อนนะครับ ครับลักษณะของป่าเผือกเป็นป่าเหมยซานผสมป่านะครับ ก็เลยออกมาแบบนี้ นี่เป็นลูกผสมนะครับ นี่ครับ ข้อดีของ ป่าผสมเหมยมันจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรง เพราะว่าป่ามันแข็งแรงอยู่แล้ว เลือดป่าแข็งแรงแล้วก็เหมยนี่จะตัวโตนะครับ โครงสร้างใหญ่ลูกดกนะครับ ข้อดีของมัน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ